ประวัติคติธรรมและปฏิปทาพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเสนอ ตอนที่ ยี่สิบสี่ เที่ยวกรรมฐานเสือกินควายและเรื่องหมูหมูกับหลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า ผู้ปฏิบัติจำต้องมีสติปัญญาใกล้ชิดกับใจอยู่เสมอเกี่ยวกับการขบฉันทุกๆครั้งไป เพื่อใจจะได้มีความเคยชินต่อการพิจารณาและการรักษาตนในท่าต่างๆคือท่ายืนท่าเดินท่านั่งท่านอน ท่าขบฉัน ตลอดการทำข้อวัดปฏิบัติปัดกวาดต่างๆอันเป็นกิจของพระจะพึงทำ ไม่ปล่อยสติปัญญาอันเป็นประโยชน์แห่งความเพียรปราศจากใจ การกระทำทุกอย่างจะกลายเป็นเครื่องเชิดหุ่น ที่ไม่มีความหมายของงานไปโดยไม่รู้ตัว ปัญญาเป็นอัตโนมัติเป็นหลักธรรมชาติเพราะฉะนั้นตั้งแต่ระดับพระอนาคามีแล้วจึงเป็นอัตโนมัติในจิตดวงนั้น เช่นเดียวกับผลไม้ที่เริ่มหามแล้วนั่นแหละเทียบกับขั้นอนาคา แก่เต็มที่แล้วก็ค่อยจะสุกไปเรื่อยแก่ไปเรื่อย จะเอาลงมาบ่มหรือให้อยู่กับต้นก็ไม่พ้นที่จะสุกนั่นเป็นอัตโนมัติแล้ว ไม่มีคำว่าจะเหี่ยวจะแห้งจะเน่าเสียไป เหมือนจิตที่ยังไม่แน่นอน เหมือนผลไม้ที่ยังไม่แน่นอนต่อความสุขเมื่อมันแก่แล้วจนกระทั่งถึงขั้นหามแล้วนั้นยังไงก็ไม่เป็นอื่นจะไปทางสุขโดยถ่ายเดียวเท่านั้น จิตเมื่อได้ระดับแล้วก็เหมือนกันจะค่อยแก่เป็นหลักธรรมชาติของตัวเองไปเรื่อยๆ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าชีวประวัติของท่าน ในขณะออกเที่ยวธุดงค์ในที่ต่างๆเอาไว้ว่า เราออกเที่ยวกรรมฐานไม่เคยเว้นเลยแต่ละปี พอออกพรรษาแล้วก็ไปเที่ยวอยู่ตามป่าเสียก่อนระยะเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ไม่ต้องแสวงหาที่มุงที่บังอยู่ตามเชิงเขาเพราะอากาศมันก็ยังไม่ร้อนเที่ยวอยู่ตามร่มไม้ ถ้าเข้าหน้าร้อนเดือนมีนาคมจะก้าวถึงเดือนเมษายนขึ้นเขาขึ้นถ้ำ ในถ้ำอากาศเย็นบางที เสือมันมากัดควายอยู่ข้างๆมุ้งก็มี เสียงควายร้องดังเอิกอากเอิกอากเราก็ผึงผางออกไปจากมุ้งดูว่ามันมาทำอะไรกันอยู่เสียงเราดังลั่นขึ้นมันก็เลยเงียบไป ลำน้ำอูนทางที่จะต่อไปทางหนองผือเป็นดง ฟังเสียงควายร้องข้างๆริมลำน้ำอูนเสือก็อยู่ทางนี้ควายก็กินอยู่ทางนี้บ้านก็อยู่ทางนั้นแล้วเราก็อยู่ฝั่งนี้คือมันกัดกันใกล้บ้าน กลางคืนพอฝนกระหน่ำลงมาเสือโคร่งเข้ามากัดควาย เราก็ร้องเวิกว่าขึ้นทีนี้ลูกควายมันวิ่งเข้าไปในบ้านแม่มันถูกเสือกัดแล้วก็ตะเกียกตะกายลงไปริมน้ำอูนไอเสือตัวนี้ก็ไม่กล้าจะตามลงไป เจ้าของเขาเห็นท่าไม่ดีอ้าวลูกควายตัวนี้มันมายังไงไม่ใช่เสือกัดแม่มันเหรอเขาเลยรีบออกมาออกมาก็พอดีมาเห็นเสือกัดอยู่ข้างนอกนี้เขาก็เลยมาก่อไฟให้มันป้องกันไม่ให้เสือมากัดซ้ำอีกเพราะถ้าไม่มีไฟเสือมันอาจจะมาถ้ามีไฟก็แสดงถึงเครื่องหมายของคนมันก็ไม่มา เราอยู่ลำน้ำอูนฝั่งนี้เสืออยู่ฝั่งโน้นเขาก่อไฟไว้ฝั่งโน้นเราไปพักอยู่บนยอดน้ำอูนจริงๆอยู่ภูเขาโน้นแม่น้ำอูนไหลออกไปเราไปอยู่ภูเขาเราก็ได้อาศัยน้ำทางน้ำอูนพอบ่ายสามโมงลงมาจากภูเขามีกระบอกไม้ไผ่กับกาน้ำกระบอกไม้ไผ่ใส่น้ำเขาเรียกว่าบั้งทิง กาน้ำก็กาไม่ใหญ่และกระบอกไม้ไผ่ก็ปล้องเดียวสะพายกระบอกน้ำพอขึ้นไปถึงบนเขาก็ไปอาบเหงื่อเจ้าของนั่นแหละลงมาก็ไปอาบน้ำขึ้นไปก็ไปอาบเหงื่อวันละหนที่ไปอยู่นั้นเพราะทำเลภาวนาดีแต่น้ำสำคัญมากไปอยู่ที่ไหนก็ตามถ้าขาดน้ำอยู่ไม่ได้นะสถานที่ทำเลถึงจะดีขนาดไหนก็ตามถ้าไม่มีน้ำอยู่ไม่ได้ ตะวันบ่ายก็ลงไปอาบน้ำแล้วสะพายกระบอกน้ำกับกาพอดีกับวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้นเราไปอยู่ในที่เช่นนั้นจะว่าได้ชมนิสัยวาสนาบ้างก็น่าจะได้ชมทุกลำบากลำบนอยู่ในป่าในเขาไม่มีผู้มีคนแทนที่จะมีความว้าเหวกังวลเกี่ยวกับหมู่กับเพื่อนเงียบเลยนะมีแต่สงัดกับธรรมกับธรรมนี่เราไปอยู่คนเดียวสงัดอยู่ด้วยธรรมด้วยอารมณ์ของธรรมไม่มีอารมณ์ของโลกมาเจือปนเลยมีแต่อารมณ์ของธรรมเท่านั้น กลางคืนเวลามันเงียบเงียบจริงๆอยู่บนหลังเขาสูงๆอากาศละเอียดมากร่างกายของเรามันอยู่ที่ละเอียดอากาศก็ละเอียดเหมือนกับว่าคลานเข้ามามันซึมเข้ามาหาเรา เวลาภาวนาเงียบๆเริ่มเข้าที่ภาวนาได้ยินเสียงหัวใจทำงานดังตุบตับตุบตับได้ยินชัดมากพอจิตเริ่มเข้าที่หัวใจทำงานก็หายเงียบไปจากนั้นหายแล้วกายก็หายเงียบไปเลยยังเหลือแต่ความเวิ้งว้างไปหมดร่างกายนี้จะหายไปตามกันตามกันคือจิตมันหมดกังวลกับสิ่งเหล่านี้มีแต่ความละเอียดของจิตความละเอียดของจิตหาจุดหมายไม่ได้ร่างกายเป็นส่วนหยาบพอจิตเข้าสู่ตัวเองโดยเฉพาะแล้วร่างกายหายเงียบจิตก็เข้าละเอียดสุดขีดไม่เกี่ยวกับร่างกาย นั่งภาวนากลางคืนหนาวๆเข้าสมาธิได้แล้วความหนาวไม่มีความหมายความหนาวหายหมดจนกระทั่งจิตมันได้เวล่ำเวลาของมันเคลื่อนไหวออกมาพอเคลื่อนไหวออกมา มันก็รับสิ่งภายนอกดินฟ้าอากาศเริ่มหนาวอีกพอเริ่มหนาวแล้วจะนอนหนาวมันก็หนาวของมันเราก็เริ่มนอนนอนไม่หลับสู้ความหนาวไม่ได้แล้วกลับมานั่งอีกพอเข้าไปนั้นอีกก็หายเงียบเลยแล้วทั้งคืนมันจะตายคนเรามันไม่ได้เดินมีแต่นั่งตกกลางวันต้องกำหนดเวล่ำเวลาเหมือนมีโปรแกรมเชียวกลางวันเดินจงกรมมากๆประการหนึ่งคือว่าเราไม่มีผ้าห่มมีเพียงจีวรสังฆาติสังฆาติก็พับครึ่งจีวรก็พับครึ่งห่ม แล้วก็เอาผ้าอาบน้ำผืนหนึ่งสำหรับเช็ดบาตรมีเพียงเท่านั้น จะว่าขวัญขวายน้อยหรือไม่ขวัญขวายน้อยก็มีเท่านั้นอย่างเป็นของเหลือเฟือขึ้นไปก็มุ้งกาน้ำกรดมุ้งกับกรดเวลากางออกแล้วก็เป็นอันเดียวกันบาตรสังฆาติอะไรอะไรใส่ในบาตรไม้ขีดไฟใส่ในบาตรมีเท่านั้นเสร็จแล้วพอดีสะพายเลย หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่าถึงหลวงปู่มั่นเอาไว้ว่า วันหนึ่งท่านเนตรหมายถึงท่านพระอาจารย์เนตรกันตสีโล นั่งอยู่ติดทางบันไดส่วนเราก็นั่งอยู่ที่ติดกับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นสนทนากัน สักประเดี๋ยวเท่านั้นพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นก็พูดขึ้นว่าโอ้ฟันเรามันหลุดฟันหลุดหายตอนอาบน้ำหลุดที่ห้องน้ำหรือเออก็ที่ห้องน้ำนั่นแหละพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านว่าอย่างนั้นเพราะว่าอย่างนั้นเราก็ลุกปุ๊บปั๊บท่านเนตรก็ลุกปุ๊บปั๊บเลยท่านอยู่ใกล้ห้องน้ำกว่าเราท่านก็ลงได้เร็วกว่าเราอยู่ด้านข้างในกว่าจะออกมาท่านเนตรไปก่อนแล้ว พอไปถึงห้องน้ำเราก็จับหลังท่านใส่ให้ล้มลงตาก็หลอกแหลกหลอกแหลกสาดส่องมองหาแต่ท่านเนตรก็พบฟันก่อนเรานะพอดูดีๆกลายเป็นฟันลองหมายถึงฟันปลอมอุ้ยนึกว่าฟันจริงหมดท่าเลยทั้งคู่ก็หัวเราะเออบาปมันสู้บุญไม่ได้นะเราไม่ซื่อสัตย์สุจริตนี่พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านก็ดูอยู่คงคิดว่าพวกบ้าสองตัวนี้มันทำอะไรกันอยู่ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าถึงความฝันของพระอรหันต์เอาไว้ว่า เรื่องความฝันนี้ก็เป็นเรื่องของธาตุของขันธ์ทำไมพระอรหันต์จะฝันไม่ได้ขันธ์ห้าเป็นสิ่งที่กระดุกกระดิกได้เหมือนทั่วๆไป ท่านบรรลุมรรคผลนิพพานท่านสังหารขันธ์ห้าให้ฉิบหายไปแล้วหรือขันธ์ห้านี้จึงดีดจึงดิ้นไม่ได้การดีดได้ดิ้นได้ก็ฝันได้ละสิขันธ์เป็นขันธ์ทำไมจะฝันไม่ได้พูดตัวอย่างให้ชัดๆก็อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นวันนั้นท่านไม่ค่อยสบายและท่านนอนหลับท่านละเมอไป เราเดินจงกรมอยู่ข้างๆนั้นเราก็ปุ๊บปั๊บแต่ท่านเร็วนะเพราะท่านคงได้ยินเสียงเราเดินฉิบฉับฉิบฉับเข้าไปใครท่านว่างั้นเราก็กราบเรียนท่านว่าผมมหาได้ยินเสียงพ่อแม่ครูอาจารย์ดังผิดปกติเราก็กราบเรียนท่านว่าอย่างนั้นอ๋อ ฝันละสิฝันเมื่อตะกี้นี้ฝันเรื่องเกี่ยวกับหมาดุหมาไล่หมาพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านว่าอย่างนั้น ที่ว่าถ้าสำเร็จธรรมขั้นสูงสุดคืออรหัตภูมิแล้วถ้าไม่ได้บวชจะตายภายในเจ็ดวันก็เหมือนกัน ทำให้คิดเหมือนกันนะวิสุทธิธรรมหรือวิสุทธิกิจนี้เป็นเพชฌฆาตฆ่าขันธ์ห้าชิวหรืออันนี้ไม่ใช่เพชฌฆาตนี่นะสิ่งใดที่ควร ไม่ควรพระอรหันต์ท่านจะรู้ของท่านเองถึงขั้นนี้แล้วจะไม่มีใครมาบอกก็ตามท่านจะรู้วิธีปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องขันธ์ของท่านเหตุใดจะต้องไปตายภายในเจ็ดวันด้วย หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าถึงเรื่องหลวงปู่มั่นกับหมูเอาไว้อย่างน่าฟังอีกว่าบางทีพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านพูดมีตลกขบขันอยู่กับท่านมันหักหัวเราะไม่ได้เราจะตายนะบางทีกลั้นหัวเราะไม่อยู่มันอดหัวเราะไม่ได้นะมันทำไมเป็นอย่างนั้นท่านพูดแปลกๆหากเป็นคติขบขันด้วยอยู่ในตัวนี่แหละ วันหนึ่งเรามันดื้อละสิ หมูตัวขนาดกระโถนแต่ตัวมันอ้วนๆน่ารักมันเดินไปขุดดินไปดินมาริมถนนจนเป็นร่องมันก็เอาจมูกมันขุดหญ้าแห้วหญ้าแห้วหมูกินจนเพลินพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านก็เดินบิณฑบาตไปทางนั้นองค์ท่านพูดไปพลางมองหางตาแยบมาหาเรา นี่เห็นไหมหมูเขาไม่มีจอบไม่มีเสียมเขายังขุดได้เห็นไหมเขาไม่ยอมตายเขาขุดกินหญ้าแห้วหมูเห็นไหม พระเราจะไปโง่อะไรกันนักกันหนาปัญญามีขุดลงไปสิท่านว่าอย่างนั้นอุบายของท่านออกอย่างนั้น อันนี้พอท่านผ่านไปแล้ว เราก็ไปเจอหมูตัวถัดไป มันกำลังเอาจมูกขุดดินกินหญ้าแห้วหมู เราไม่ได้ตั้งเจตนาอะไรนะเราเดินไปที่นั่นเวลามันขุดอยู่นี่มันจะทำยังไง เราจึงสอดเท้าเข้าไปใต้ท้องมันตื่นกระโดดหนีตกลงล่องตกลงไปแล้วมันก็ยังไม่แล้วยังหงายท้องชี้ฟ้าขึ้นอีก ท่านมองมามันเป็นอะไรมันเป็นอะไรพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านอุทานว่าอย่างนั้นไอ้เราก็ไม่ทราบว่าจะพูดยังไงมันขบขันนี่สิเรื่องมันขบขันนะว่าแต่พระไม่มีปัญญาบทเวลาหมูตัวมีปัญญาตกไปงี้หงายท้องเลยมันอดหัวเราะไม่ได้ ทีนี้ถึงเวลาให้พรท่านเป็นองค์ยถาสัพพีส่วนเราเป็นคนรับสัพพีพอถึงคำว่าสัพพีเราก็รับไม่ได้เราก็นิ่งกลั้นหัวเราะ จะรับได้อย่างไรมันคอยจะพุ่งออกมาอยู่นี่นะเราก็เลยรับไม่ได้นี่นะท่านก็รับสัพพีคนเดียวหมู่เพื่อนก็เลยรับทางโน้นเราก็เลยสัพพีไม่ได้เลยละทีนี้พอพ้นหมู่บ้านแล้วท่านก็ว่า ทำไมขึ้นยถาให้สัพพีไม่เห็นรับผมอยากจะหัวเราะมันขำจะตายหือเท่านั้นก็อยากหัวเราะท่านว่าอย่างนั้นมันขบขันนะเพราะท่านพูดท่านไม่มีอะไรนี่นะไอเราเป็นบ้านี่อดหัวเราะไม่ได้ที่เราทำหมูไม่ใช่อะไรนะเราทำด้วยความรักหมูต่างหากเราไม่ได้ทำด้วยความแกล้งท่านอะไร แม้นเม็ดหินเม็ดทรายหนึ่งก็ไม่มีแต่นี่เราพูดสนุกเฉยๆทำไมมันถึงฉลาดนักหมูเรานี่นามันลักษณะอย่างนั้นแต่ความจริงเราไม่มีเจตนาอย่างนั้นคือมันอ้วนมันน่ารักนี่นั่นละเรื่องมันเป็นอย่างนั้นขบขันจะตายพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านมีอุบายแปลกๆที่เราไม่เคยคิดเคยคาดนะไปเจออะไรนี่จะออกมาปุ๊บปุ๊บเป็นคติทั้งนั้นนี่คือเป็นนิสัยของพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นสมกับท่านเป็นครูเป็นอาจารย์จริงๆคำที่ว่าศาสดาไม่ใช่ขึ้นบนธรรมาสน์นั่งเทศแล้วถึงจะเป็นศาสดานะ บทอากัปกิริยาทุกอย่างความเคลื่อนไหวไปมาขององค์ศาสดานั่นแหละคือครูเอกนะเป็นคติจับมาเป็นคติได้หมดเลยไม่จำเป็นจะต้องตั้งหน้าตั้งตาเทศให้การอบรมสั่งสอนถึงจะว่าเป็นศาสดา ความเคลื่อนไหวไปมาขององค์ศาสดานั่นแหละคือครูของโลกตลอดยึดได้หมดเป็นคติอันนี้พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นก็เหมือนกันเคลื่อนไหวอะไรออกไปมีแต่เป็นคติพูดออกมาแยบแยบหนึ่งก็มีคติเตือนใจบางทีเวลาองค์ท่านเปิดเต็มที่ท่านบอกว่าถ้าจะสมมุติเอาบริเวณที่เขาล้อมรั้วของวัดนี้มันกว้างขวางขนาดไหนคนเต็มทั่วโลกนี้สู้จิตวิญญาณในบริเวณวัดนี้เท่านั้นไม่ได้ท่านว่าอย่างนั้น คือท่านยกเอาคนเฉพาะคนหมดทั้งโลกนี้ไม่รวมสัตว์นะก็ยังสู้จิตวิญญาณในวงวัดนี้ไม่ได้ท่านว่าอย่างนั้นลึกลับมาแต่ไหนแต่ไรลึกลับสำหรับสายตาของคนแต่ไม่ลึกลับสำหรับความจริงต่อความจริงความจริงต่อความจริงคืออะไรคือธรรมชาติที่รู้ก็รู้ตามความเป็นจริง